เราอะรู้สึกว่าเขาเป็นวิชาชีพที่จน ถ้าเป็นลูกจ้างเราเก่งที่สุดอะอะได้เท่าไหร่
ผมว่าแสนถึงสองแสนหาได้หน้าที่ฉันน่ะเห็นแมวตกอยู่กลางถนน คุณเป็นหมอใช่ไหม คุณรักษาสิ
อืม
แต่เขาเก็บมาให้เราไง
แล้วไม่จ่ายตังค์ด้วย
ไม่จ่ายตังค์ก็ไม่มีตังค์แต่คุณเป็นคุณหมอ คุณมีจรรยาบรรณไหม
เฮ้ยมันเพิ่งมีประเด็นนี้ในเฟซเลยอะใช่ไหมเออคือศักดิ์ศรีอะมันไม่ได้อยู่ที่เขาให้เราหรอกแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราแหละเราอะเราอะมองว่าหมอสัตว์อะต่อให้คนแม่งจะไม่เห็นค่าอะไรนะแต่งานมันมันมี
คุณมีจรรยาบรรณไหมอ่ะคุณต้องรักษา
value นะ
กลัวทุกคนจะลืมนะครับ ก็ขอแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับ พวกเราสามคนเนี่ยมาจากรายการ MorFunMha นะครับ
สวัสดีครับ
เขินจังเลยโคตรเก่งเลยกลับเข้ามาที่ประเด็นเนี่ย จริงๆ เรารู้สึกว่ามันห่างหายกันไปนานเนาะแล้วก็เป็น topic ที่เรามาเจอกันเรายังคุยกันเสมอ เราก็เสียดาย
อ่าก็จริง
เราก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับ ผ่านไปประมาณสักเราเรียนจบดีกว่า สักสิบ
อ่า
ปีได้นะผมว่ากลมๆก็สัก สิบ ปีจากที่เราเรียนจบขณะที่เราสามคนเนี่ยเรียน
ใช่เราจบปีอะไร
หก ปี ซึ่งก็ถือว่าเรียนนานแล้วนะ แต่ว่าอีก สิบ ปีเนี่ยที่เรามีประสบการณ์การทำงาน แล้วก็เป็นวาระที่เหมาะสมแล้ว โควิดก็จบแล้ว ทุกคนก็เริ่ม
อ่า
เริ่มมีสายอาชีพใหม่ เริ่ม เริ่มอะไรใหม่ๆ เริ่มมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เริ่มมีอะไรมาอัปเดตกัน ก็เลยคิดว่าคลิปนี้ก็ได้เป็นคลิปที่กลับมาเหมือน reunion ใหม่นะครับสำหรับเรา
อ่า
สาม คน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าพอเรากลับมาเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะคนที่เคยติดตามเราเป็น super fan เนี่ย ไม่รู้อยู่ไหมนะ ถ้าใครอยู่ก็แสดงตัวในคอมเมนต์ใน YouTube คลิปนี้ด้วย ประเด็นอันหนึงที่ยังต่อให้ผ่านไปกี่ปีกี่ปีกี่ปีเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้เนาะ
อืม
ไม่เก่า
ก็คือแต่ละสายอาชีพเนี่ยจบมาทำอะไรได้บ้างเนาะพอเราอยู่มาสักสิบปีเนี่ยผมว่าประสบการณ์เราแต่ละคนก็อาจจะเริ่มเริ่มเห็นกว้างขึ้นแล้วเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยแต่ละอาชีพมันมันมีทิศทางไปยังไงได้บ้างเนาะข้อที่สองก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่ไม่ไม่แพ้กันเลย
อืม อืม
แล้วก็คนอยากรู้มากๆก็คือเรื่องเงินเดือนนะ
อ่า
ผมว่าคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่อาจจะอย่าอย่าเชื่อเป็น standard แล้วกัน เพราะว่าต้องขอขึ้นไว้ข้างล่างเลยว่าเป็นวิจารณญาณนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม
เป็นเอ่อความเห็นส่วนบุคคลอ่า
ส่วนบุคคลของสามคนนี้เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขที่เราพูดไปบางทีก็อาจจะเป็นจริงบ้าง บางอันก็ overclaim นิดหน่อย <laughs> overclaim นิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นการบัฟกันระหว่างวิชาชีพนะฮะเพื่อให้มันดูตื่นเต้นอยากให้ดูเป็น
หลอกบ้าง เวอร์บ้าง
entertain นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเราก็พยายามจะไม่พูดอันที่มันเกินจริงเกินไปประเด็นหนึ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะพูดก็น่าจะเป็นเรื่อง
ได้
เรื่อง life lifestyle นะครับของแต่ละวิชาชีพก็จะไม่เหมือนกัน character อย่างที่ทุกคนเห็นก็จะไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันหมายถึง work life
work-life balance
balance อ่าโอเค
ของแต่ละวิชาชีพ
เราว่ามันเหมาะมันก็เหมาะนะเพราะว่าตอนเนี้ยคือมันแก่กันขึ้นนึกภาพไหม
อ่ะคุณว่าเราแก่เหรอ
เอาหมายถึงว่าเราโตขึ้นจากคลิปที่แล้วมันเหมือนกับว่ามันก็เห็นมันก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งเริ่มเป็น
อ๋อโอเค
newbie ในอาชีพนั้นๆนะ
อืม
อ่า
เออมันก็เห็นอะไรเยอะขึ้น
ผมว่ามันดีตรงที่ว่าเราได้มาทบทวนตัวเองนะว่าจริงๆแล้วสิบปีเนี่ยมันเร็วนะแต่ละคนก็เหมือนไป ไปเจอโลกมาเนาะไปเจอโลกไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นมาก็น่าจะมีประสบการณ์ประมาณนึงเนาะสามคนเนี่ยในสามวิชาชีพเนี่ยที่เรามีจุดกำเนิดเดียวกันเนาะเราเท้าความไปหน่อยก็คือเราจบมาจากสวนกุหลาบเนาะเป็นเพื่อนกันที่สวนกุหลาบอยากให้ทุกคนที่รู้สึกว่าตัวเองเรียนอาจจะแบบอยากอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกสายวิชาชีพที่เป็นทางการแพทย์นะผมว่าตรงนี้นั่งกันอยู่สามคนมีทั้งหมอฟันมีทั้งแพทย์เนาะมีทั้งสัตวแพทย์เนี่ยผมว่าก็น่าจะน่าจะถือว่าได้แชร์อะไรบางอย่างที่เราผ่านมาตลอด
อ่า อืม
สิบ ปีเรียนมา หก ปีทั้งหมด สิบหก ปีเนี่ยที่ประสบการณ์เนี่ยน่าจะน่าจะมา มาได้ประโยชน์จากการมาดูคลิปพวกนี้ด้วยนะครับ
อืม
ไม่แต่จริงๆต้องต้องบอกว่าเออเราทำคลิปนี้เพื่อจุดประสงค์หลักให้กับน้องๆที่ยังไม่ได้เลือกสายอาชีพอ่าหมายถึงว่ากำลังเรียนมปลายอยู่
แล้วก็อันที่สองก็คือ entertain นะผมว่าเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนพอพูดไม่พอคุณพูดอย่างนี้ปุ๊บคนคาดหวังแล้วไง
อ่า มึงตัดบทกูเร็วจัง อ๋อ
ว่ามันมีสาระเยอะแต่จริงๆเนี่ยมีแต่สาหร่าย
อ๋อไม่มีโอเคได้ไม่มี
ไม่สาระมีอยู่นิดเดียว
ลืมลืมโทษโทษ
นะครับ
โอเค
แต่ในอนาคตอ่ะก็อาจจะมีคลิปต่อๆมาที่เป็นเนื้อหาบ้างละใน
ฟังกันเล่น
ใช่ใช่
อนาคตถูกไหม จริงๆถ้าผู้ชมอยากรู้เรื่องอะไรคือบางทีเราก็คิดกันไม่ออกนะ
ก็ถาม
ๆมากๆคิดไม่ออกมาก
ครับ
เออก็คงจะเป็นลักษณะที่คำถามมาแยกย้ายกันไปหาแล้วก็มามาคุยกันอะไรอย่างงี้เออก็ดีนะ
อ่า ใช่ ผมว่าเริ่มจากวิชาชีพที่ ที่มีคนคาดหวังเยอะสุด
ๆไม่เอาวิชาชีพที่อย่างแพทย์ทันตแพทย์เขารีวิวกันเยอะแล้วผมว่า
โอ้โหมาเริ่มจากกูเลยเหรอ
เออใช่มันมันแพทย์
เอาเริ่มจากคนหน้ากลางดีกว่า
เอาไม่ไม่จริงๆแพทย์แพทย์กับทันตแพทย์มันดู mainstream ไหมรู้สึกไหมหมายถึงว่ามันมันใครๆเขาก็อยากเป็นแพทย์อยากเป็นทันตแพทย์
เออมันมีคนรู้ รู้
อืม
ทีนี้เนี่ยยังไม่มีใครมารี
คุณนี่คุณพูดอย่างนี้คุณดูถูกวิชาชีพผมมากเลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นี่ผมว่ามาทั้งวงการนะหลายพันหลายหมื่นคนนะ
เอาทัวร์ลงทัวร์ลงกูแล้ว
ทัวร์ลงทัวร์สัตวแพทย์ลง
ผมมากันทั้งวงการเลยคุณอาจจะไม่รู้ว่าตอนนี้นะครับเทรนด์มันเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าเป็น pet parent นะฮะ
อ่านี่ไง ก็ก็ใช่ไงหมายถึงว่า
วิชาชีพสัตวแพทย์เนี่ยเป็นวิชาชีพที่เด็กๆเนี่ยเริ่มอยากเข้าแล้วไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนแต่ก่อน
อ่า
เมื่อก่อนมีแต่ผู้ใหญ่อยากเข้าตอนนี้เด็กอยากเข้า
อืมอืม
ตอนนี้โอเคผมจะเปิดให้ดูคำถามได้นะครับว่าอยากรู้อะไรทุกซอกทุกมุมเกี่ยวกับวิชาชีพสัตวแพทย์เนี่ยผมจะตอบทุกคำถาม
ได้
เราอะรู้สึกว่าเขาเป็นวิชาชีพที่จน
อืม พูดได้เลยพูดได้เลยอันนี้อัดอยู่ปะเนี่ยอัดอยู่ปะเนี่ย
ไม่แต่เราอะไม่หมายถึงว่าเราเข้าใจว่ารายได้น้อย
อัดอยู่โอเค
อ่า
เออแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆกว่าคนในอะเขามีทางทำธุรกิจหรือว่าอะไรที่มันได้เยอะขึ้นหรือเปล่า
งั้นเราขอบอกเลยว่าคุณเข้าใจ
ถูกต้อง
ถูกต้องแล้วครับ
ที่เราอยู่มปลายเองอะอาชีพสัตวแพทย์ก็อาจจะไม่ได้ popular ขนาดนั้น
ด้วย
อืม
ถ้าถ้าย้อนกลับไปตอน สิบหก ปีที่แล้วเนาะสิบหก ปีที่แล้วเนาะอาชีพสัตวแพทย์เป็นอาชีพที่คะแนนเป็นอันดับสี่นะในสายแพทย์สารภาพว่าปัจจุบันไม่รู้แล้วว่าว่าเทรนด์มันเปลี่ยนไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มารีมารีวิวกันดีกว่าว่าพอจบไปแล้วจริงๆอ่ะมันสอดคล้องกับข้อมูลที่มันเป็น demand เมื่อ สิบหก ปีที่แล้วหรือเปล่าวันนี้เราจะพูดหมดเลยแล้วกันนะครับว่ามีทั้ง
ใช่
standard ของวิชาชีพว่า standard เนี่ยเข้ามาเริ่มต้นเลยเด็กจบใหม่มามาประกอบวิชาชีพด้านนี้ในอาชีพนี้ ได้ประมาณ range เท่าไหร่ดีกว่านะครับแล้วก็ถือว่าเอาเอาเป็นข้อมูลแล้วกันเพื่อประกอบในการตัดสินใจหรือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่ใช้ที่ใช้ในการฟังแล้วก็เอาไปเทียบกับข้อมูลอื่นที่เราได้รับมาแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะตอบได้ในฐานะสัตวแพทย์คนหนึ่งเนี่ยที่จบมาแล้วเนี่ยจะบอกได้ว่าทุกวิชาชีพเนี่ยมีมีคนในวิชาชีพนั้นๆละกันที่สามารถทำได้ทำได้สูงกว่า standard เนาะแล้วก็หารายได้ได้กว้างมากคือคุณจะทำอาชีพอะไรคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ทุกวิชาชีพผมเชื่อว่าแบบนั้นสัตวแพทย์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองก้อนก่อนในสองก้อนก็คือแบ่งเป็นสัตว์ใหญ่กับสัตว์เล็กนะครับสัตว์ใหญ่ก็มีวิชาชีพก็หลักๆก็เป็น
อ่า อ่า
detail ยาเป็นคนคุมฟาร์มเนาะเหมือนที่เรากินหมูกินวัวกันถ้าเป็นสัตว์เล็กเนี่ยหลักๆก็จะเป็นเหมือนกันเป็น detail ยาก็คือคนขายยาที่อยู่ตามขายตามโรงพยาบาลสัตว์คลินิกเนาะกับอันที่สองก็เป็นคุณหมอประจำคลินิกเราบอก range เริ่มต้นเลยดีกว่าก็คือจบสัตวแพทย์มาวันนี้เงินเดือนก็จะอยู่ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน
อันนี้โรงพยาบาลรัฐหมายถึงหน่วยงานรัฐถูกไหม
ต้องบอกว่าสัตวแพทย์ไม่มีรัฐ
เอาเหรอ
สัตวแพทย์ทั้งหมดเนี่ยเป็นเอกชนหมดนะครับมีแค่โรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลมหาลัยยังไม่มีโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลรัฐจริงๆพอโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยวาไรตี้แล้วเอากลับมาที่เงินเดือนเงินเดือนก็เริ่มต้นของเด็กจบใหม่เลยเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน สำหรับวิชาชีพสัตวแพทย์ทำงานก็ก็น่าจะตามตลาดอยู่นะครับประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงต้องบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วถ้าเป็นยุคก่อนก็ทำงานประมาณเจ็ดสิบสองชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่ปัจจุบันเนี่ย
เจ็ด ชั่วโมงคือ
ใช่ สิบสองชั่วโมงก็คือวันละสิบสองชั่วโมงหกวัน
เยอะจัง
นี่คือยุค original นะยุคนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแต่ละโรงพยาบาลก็เริ่มมีกะมีเวรนะครับก็ตอนนี้ก็เงินเดือนก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึงประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็รวมไม่รวมกับพวก
อืม
doctor fee คือค่าบริการทางการแพทย์ไม่รวมเปอร์เซ็นต์พวกเปอร์เซ็นต์ค่ายาหรือ incentive แล้วแต่โรงพยาบาล
อืม
อันนี้เป็นเงินเดือนสตาร์ทของวิชาชีพสัตวแพทย์นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น detail ยาเลยเนี่ยก็เงินเดือนอาจจะขึ้นมานิดนึงแต่ว่าประมาณสักใกล้เคียงกันแล้วกัน สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน แล้วแต่ถ้าจบใหม่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็นคอมมิชชั่นคอมมิชชั่นแล้วแต่ความสามารถเลยก็ไปได้ไกลระดับแสนหลักแสนแล้วกันนะครับถ้าเป็นสัตวแพทย์คุมฟาร์มก็อาจจะไล่เลี่ยกับสัตวแพทย์ที่เป็นสัตวแพทย์ที่เป็นเป็นสัตวแพทย์ที่อยู่ตามโรงพยาบาลถ้าเป็นหมอรักษาแบ่งเป็นหมอรักษากับหมอที่เป็นหมอขายของแล้วกันหมอรักษาก็ประมาณนี้ครับ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับหมอขายของก็เงินเดือนใกล้เคียงกันแต่ว่าคอมมิชชั่นก็จะจะได้ไปถึงแสนได้ถ้าแต่ละคนมีความสามารถก็อยู่ที่ประมาณสักตีไป total income เนี่ยประมาณสัก ห้าหมื่น ถึงหลักแสน ประมาณนี้อันนี้คือวิชาชีพสัตวแพทย์
ไม่น้อยนะ
ก็เรียกว่าถ้าเป็นสายรักษาอาจจะยังน้อยอยู่พอสมควรแต่ว่าอันนี้เรากำลังพูดถึงเฉพาะคนจบใหม่นะฮะเรายังไม่พูดถึงคนที่มีประสบการณ์นะครับเดี๋ยวมา
เออ อ่า เช่น
เดี๋ยวมาคุยว่าคนที่มีประสบการณ์เนี่ยในในใน topic อื่นๆเนี่ยว่าจริงๆคนมีประสบการณ์ก็หลายๆคนก็ค่าตัวไปไกลแล้วนะครับก็หาเงินหลักแสนเนี่ยในวิชาชีพสัตวแพทย์ที่เป็นหมอรักษาเก่งๆเนี่ยทำได้ผมก็เชื่อว่าทำได้ถ้ามี skill แล้วก็เป็นวิชาชีพเฉพาะเช่นเป็นคุณหมอโรคตาเป็นคุณหมอเฉพาะทางโรคต่างๆเนี่ยแล้วก็แล้วก็มีความมีมีเคสที่มากพอแล้วก็มีความขยันในการลงเวรก็เชื่อว่าสามารถหารายได้หลักแสนได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นรายได้ของคุณหมอที่เป็นสัตวแพทย์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากเงินเดือนบวกค่าแพทย์นะครับก็คือ ดี เอฟ Doctor Fee นะครับแล้วก็บวกเป็น Incentive แล้วแต่โรงพยาบาลจะเซตก็จะมีทั้งเปอร์เซ็นต์ยา มีทั้งนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแล้วแต่นะครับซึ่งซึ่งก็ก็ยังเชื่ออยู่นะครับว่า senior ประมาณนึงก็ทำมายาวนานแล้วมีเคสสะสมแล้วก็ตัวเองเป็น specialist มากๆเนี่ยก็อาจจะสามารถทำรายได้ถึงแสนได้อีก
เท่าที่ฟังแล้วเนี่ยคือคือตัวเองไม่ได้ให้ความสำคัญกับแค่เรื่องเงินนะแต่ว่ามันต้องดูต่อเวลาต่ออ่ะสมมติได้สองแสนนะสมมติแต่
อ่า
ครับ
ว่าทำงานนี่แม่งไม่ได้นอนเลยเนี่ยก็รู้สึกว่าก็ต้องก็ต้องคิดเหมือนกันนะ
ครับ
เออเมื่อกี้ฟังว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงมันเยอะนะ นี่มันเกินมันเกินอะไรปะวะ
จริงๆก็ถือว่าเกินเมื่อก่อนเนี่ยสัตวแพทย์เราถึงต้องทำงาน สิบสอง ชั่วโมงต่อวันเพราะว่าอะไรเพราะว่าโรงพยาบาลส่วนใหญ่เปิด สิบสอง ชั่วโมง
ครับ
แล้วหมอลงแค่หนึ่งกะ ลงสองกะก็บริหารจัดการยากถูกไหมฮะก็ลงหนึ่งกะก็ลงตั้งแต่ร้านเปิดถึงร้านปิดเก้าโมงถึงสามทุ่มก็ลงกะเดียวเลยยาวทำงานกี่วันก็ทำงานหกวัน
อืม อืม อืม
ก็เจ็ดสิบสองชั่วโมงยุคต่อมาก็ค่อยๆเฟดเหลือทำงานห้าวันก็ประมาณหกสิบชั่วโมงยุคต่อมาก็เริ่มเป็นเวรละเวรเก้าเวรเก้าชั่วโมงทำงานทำ
โอ้ โดนลุกนี้ลุกนี้ก็คือไม่ไม่ทำงานละ
<laughs> ยุคนี้ก็คือไม่ลงนะ
ถ้าพูดตามตรงก็เริ่มมีหมุนมาเป็นมามาเป็นเส้นมาเป็นเส้นของการลงเวรที่เหมาะสมแล้วกัน
พูดเล่นพูดเล่น ก็โดยเท่าที่ฟังนะเหมือนกับก็ยังพอมี work-life balance อยู่
อืม
ไม่ได้ต้องควงเวรแบบโดนปลุกมากลางดึกเหมือนหมออะไรอย่างงี้เข้าใจถูกไหม
ถูกครับ
อืม
ผมคิดว่าเสน่ห์อันนึงในวงการแพทย์อาจจะคล้ายๆกับทันตแพทย์
เสน่ห์เลยนะ
อืม
ก็คือเราผมว่าเรายังมีเวร night ไม่เยอะตอนนี้โรงพยาบาลที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยยังมีไม่เยอะมากผมว่าสัตวแพทย์เราค่อนข้างมีอิสระนะครับในการเลือกเราอยากเลือกในที่ทำงานที่บอกว่าฉันไม่มี night เลยก็มีหลายโรงที่ไม่มี night เลยอยากเลือกโรงพยาบาลที่ลงแค่ชั่วโมงทำงานแค่เก้าชั่วโมงไม่รวมเวลาพักเนี่ยหมายถึงว่าหมายถึงว่ารวมเวลาพักไปแล้วเนี่ยมีเก้าชั่วโมงเนี่ยก็มีนะครับอย่างฮาโตะเพชรเมดิเซนเตอร์นะครับก็ทำงานแค่
ต้องขึ้นต้องขึ้นต้องขึ้นโลโก้แล้วแหละต้องขึ้นโลโก้ละ
ทำงานแค่เก้าชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ทำงานแค่เก้าชั่วโมงเท่านั้นแล้วก็พักก็คือต้องจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำงาน สามารถเลือกอิสรภาพทางเวลาได้ผมคิดว่าเป็นแบบนั้นหมายถึงว่าเลือกที่ทำงานที่เหมาะกับตัวเองได้
อ่า
นะครับ ยิ่งไปทำงานเป็นเซลล์เนี่ยผมว่าก็ก็อาจจะมีอิสรภาพนะเซลล์ก็จะได้วันหยุดละกันได้วันหยุดแล้วก็แต่บางทีอาจต้องไป take care ลูกค้าก็ต้องไปบริหารจัดการเวลาเอง
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าวิชาชีพสัตวแพทย์เป็นวิชาชีพที่ เมื่อกี้อาจจะเป็นเรื่อง work-life balance กับข้อดีข้อเสีย
อืม
นะครับผมว่าข้อ work-life balance คือเขาสามารถบริหารจัดการงานที่ตัวเองจะไปทำงานเนี่ยให้เหมาะกับชีวิตตัวเองไม่โอเคก็แค่
อืม
move
อ่า
ข้อดีก็คือผมว่าวงการนี้ยังขาดคนเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาสามารถเลือกงานได้นะเป็นวิชาชีพผมว่าในวงการแพทย์น่าจะเหมือนกันหมดเนาะเป็นวิชาชีพที่เล่นตัวคือหางานได้อะ
อืม อ่าก็มีก็มีก็มีงาน
เป็นไหม
supply มาตลอดอ่าก็ก็ได้เรื่อย
อ่าก็คือหางานได้ไม่ต้องกลัวไม่เหมือนบางวิชาชีพที่อาจจะมีโอกาสตกงานก็คือต้องต้องกำ งานตัวเองไว้แต่อันเนี้ยต้องบอกว่าวิชาชีพสัตวแพทย์เป็นวิชาชีพที่ค่อนข้างขาดแคลนแล้วกันในปัจจุบันครับต้องบอกว่างานเซลล์เนี่ยเป็นงานที่ที่ทุกคนอาจจะคิดไม่ถึงเลยว่าสัตวแพทย์ไปทำงานเซลล์ได้ถ้าไปอยู่ในฟาร์มก็ผมว่าเวลาทำงานตามปกติแล้วกันก็คือเวลาแบบ office hour นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปเป็นเซลล์เนี่ยกว้างแหละสมมติก็หมอหมีเป็นเจ้าของฟาร์มแล้วบอกว่ามีหมูป่วยตอนกลางคืนก็บางทีก็อาจจะต้องมีบางวันที่ต้องไปต้องไป
ๆ nine to five
service เขาเป็นงานบริการ
ก็ อ่าก็คือมันก็จะมีงานนอกที่อ่า
มีงานบริการ ใช่ ที่อาจจะอยู่นอกเหนือจาก
นอก working hours อ่า
เส้นใช่เส้นเวลาแต่ว่าก็แลกกับตัวเองที่ได้ค่าตอบแทนสูงเพราะเป็นเซลล์ก็ต้องแลกกับงานบริการต้องไปบริหารจัดการเอาเองซึ่งก็เป็นสิ่งที่ต้องแลกกันครับระหว่างคอมมิชชั่น
โอเค อืม
ที่ได้ส่วนแบ่งจากยอดขายกับ กับการที่ลูกค้าจะซื้อต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนาะไม่ยอมไม่ไม่เปลี่ยนเนาะแล้วก็แลกกับการส่งมอบบริการแล้วก็ทำไงให้ตัวเองยังมี balance ของเวลาที่ดีอยู่
ทำไมถึงเลือกเรียนสัตวแพทย์ตั้งแต่แรก
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเลือกเรียนเพราะว่าสร้างสารภาพเลยตอนเด็กๆเนี่ยคือเป็นคนที่อาจจะยังไม่รู้ตัวเองไม่ชอบเรียนชีวะแต่ว่าพ่ออยากให้เป็นคุณหมอแล้วก็เลยเลือกเรียนคณะที่เราสามารถเข้าได้ร่วมกับเราเองอ่ะอาจจะอาจจะชอบสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วด้วยบวกกับสองข้อเนี่ยก็เลยคิดว่าตัวเองได้เรียนสัตวแพทย์ในจุดที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลละกันหมายถึงว่าคะแนนตัวเองก็อาจจะไม่ถึงที่จะไปเรียนด้านการแพทย์ ทันตะแล้วก็เภสัชณตอนนั้นเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ได้เรียนสัตวแพทย์จุฬานะครับข้อที่สองก็คือเราเองอ่ะรักกระต่ายเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะชอบกระต่ายมากแล้วก็มีความทรงจำที่ไม่ดีก็เลยคิดว่าการเรียนสัตวแพทย์เนี่ยก็น่าจะต่อจิ๊กซอว์ที่ทำให้เราสามารถมีความรู้เรื่องนี้มากขึ้นจนสามารถกบปลมที่เราเคยเลี้ยงกระต่ายเราไม่รอดได้นะครับก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเลยเข้ามาเรียนในคณะนี้
จริงๆอ่ะตัวเองอ่ะเคยเรียนก่อนที่จะมาเข้าหมอนะเคยเรียนมันจะชื่อวิชาว่า comparative anatomy ของสัตว์คือจริงๆอ่ะมันมหัศจรรย์อย่างหนึ่งคือคือที่เข้าใจว่าเรียนกว้างๆสัตว์หลายชนิดแต่มันยากมันต้องจำเยอะแต่ว่าตัวเองอ่ะเป็นหนึ่งในวิชาที่ตัวเองชอบตอนที่เรียนตอนนั้นเลยนะเพราะว่าเอ่อโดยโดยโดย
อ่า
nature ที่เราเห็นแบบ anatomy ของมันน่ะที่แต่ละอันน่ะมันไม่เหมือนกันรวมถึงในคนมันไม่เหมือนกันอย่างไอตัวเส้นเลือดที่มันพุ่งออกมาจากหัวใจอ่ะมันซ้ายขวามันไม่เท่ากัน
อืม อืม อืมอืม อืม
แต่ในสัตว์บางชนิดมันเท่ากันหรือบางชนิดมันแตกอีกสองท่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ทุกอย่างอ่ะมันมี stem มาจาก origin เดียวกันหมด
อืม
เออมันสามารถไล่ไล่เส้นประได้เนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่ก็รู้สึกว่าก็ก็ก็
อ่า
miracle เหมือนกัน miracle เหมือนกันอ่ะแต่ว่าจบแล้วนะเพราะว่าพอมาเรียนคนเขาก็จะไม่แตะอะไรเหล่านั้นละ
อืม อันนี้อันนี้เรากำลังพูดถึง คนที่ได้ชีวะโอลิมปิกเหรียญทอง
ไม่ไม่ไม่แชร์ให้ฟัง
เรากำลังพูดถึงคนได้ชีวะโอลิมปิกเหรียญทอง
ไม่ที่ธนาพูดตะเกียเชียร์มอนก็แบบเชียร์เชียร์อะไรวะ
ไม่แล้วไม่แล้ววนแล้ววนกลับมาที่สัตวแพทย์ที่เรียนวิชานี้จริงๆเนี่ย
แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเรียนแล้ว
วิชานี้นี่คือ
เอ๊ะเส้นเลือดออกจากหัวใจมันแยกออกจากกันเหรอ
วิชานี้นี่คือต้องบอกว่าผมว่าสัตวแพทย์หลายๆคนอ่ะจะมีความทรงจำกับวิชานี้มันเป็นวิชาที่
อ่า
advance มากครับเพราะว่า
อ่าอ่า
เพราะว่ามันคือทุกคนรู้นะว่าชื่อทางการแพทย์มันจะมีชื่อตั้งหมดทุกอวัยวะเลย
อ่าอ่า
ทุกเส้นเลือดทุกแอ่งทุกทุกทุกสันทุกแอ่งอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
แต่เรากำลังพูดถึงสันแอ่งเส้นเลือดของสัตว์หลายๆสปีชีส์ที่มันชื่อเรียกไม่เท่ากันมันเป็นเรื่องที่ถ้าใครไม่ได้แบบเป็นแบบโอ้โหเป็นนักเขาเรียกว่านักประวัติศาสตร์ทางชีววิทยาเนี่ยอาจจะ
อ่าอ่า
ตัดเรื่องความเป็นไปได้ออกหมายถึงว่าตัดเรื่องเหตุผลออกอะเป็นความจำล้วนๆเนี่ยมันเป็นท่องแบบเออเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นวิชาชีพไม่เป็นเป็นเป็นวิชาที่ยากพอสมควร
เออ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  อ่าอ่าอ่า
ไม่เขาเรียน
สำหรับวิชาชีพสัตวแพทย์
ไม่
ด้วยความเข้าใจ
ไม่แต่แชร์แต่แชร์ให้ฟังเผื่อ
อ๋อ
อ่า
เด็กๆบางคนมันจะคือ uniqueness ของผมในรายการเนี้ยก็คือจะเป็นคนที่เนิร์ดที่สุดนึกออกไหมเราก็เลยเราก็เลยอยากแชร์ในอะไรที่
นักวิชาการนี่คือนักวิชาการ
อ่าอ่า
แบบอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งจริงๆอะไตไตของสัตว์ตั้งแต่ไอ้พวกที่มันเป็นกระดูกสันหลังอะมันมีอยู่สามเซตนะเรียงกันอยู่ของคนน่ะเรามาเรียนแค่อันสุดท้ายเองเออจริงๆจริงๆอะมันมีมาตั้งแต่มันมีมาตั้งแต่กลุ่มแรกแล้วเออเออผมก็เลยว่าจริงๆอะ
อ๋อเพราะคนก็คือเป็นเจนที่พัฒนาขึ้น
อ่าแล้วเราก็ตัดเลยตอนในคนเขาก็ให้เราสอนแค่ แค่เนี้ยโดยที่เราไม่
อ่า
อืม
ได้รู้รากเหง้านะ
ไม่ใช่อันนี้ดีมากเลยนะที่อาจารย์พูดกำลังจะสื่อว่ามันมีบางคนที่ ที่หลงไหลในชีวะแบบหลงไหลอ่ะเราเข้าใจหมายถึงว่าเหมือนคนที่หลงไหลเลขอ่ะแล้วไม่ได้จำสูตรอ่ะแต่เข้าไปถึงโครงสร้างวิธีการมาเป็นสูตรนี้อ่ะเหมือนกับคนหลงไหลชีวะที่มันทุกอันมันมีที่มาที่ไปหมดอ่ะแต่ว่าคนที่แบบไม่ได้หลงไหลแบบแบบผมแล้วกันเนี่ยผมเป็นตัวแทนเนี่ยผมจำผมคิดว่าชีววิทยาคือการจำได้
อ่าอ่า ใช่ อ่า โอเค
การจำได้มันคือวิชากฎหมายวิชาหนึ่งแหละ <laughs> มันคือการจำนะครับแล้วก็แล้วก็จำแล้วก็พยายามหาจุดเชื่อมโยงมาใช้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าดีมากถ้าเกิดใครรู้สึกว่าตัวเองชอบอะไรแบบนี้ชอบประวัติศาสตร์ของของของสิ่งมีชีวิตนะผมว่ามันมันจะสนุกมากๆนะเพราะบทเรียนมันจะต่อเรื่องเป็น
เออ
อืม
ทุกอย่างมีเหตุมีผล
พูดข้อดีมาเยอะแล้วลองพูดข้อเสียของอาชีพสัตวแพทย์บ้าง
อืม ผมคิดว่าไม่รู้หมอคนเจอไหมหมอสัตว์สมมติเราพูดถึงหมอสัตว์ที่เป็นโรงพยาบาลสัตว์ดีกว่าเราเจอเคสที่หนักหน้าหนักใจเยอะคือหมอหมอสัตว์เนี่ยด้วยความที่เราไม่มีโรงพยาบาลรัฐ
อืม อืม
เรากำลังบางคนมองเราเป็น ไม่ใช่หมอแล้วอะเหมือนเป็นเหมือนเป็น
ผู้ให้บริการ
เป็นผู้ให้บริการถูกต้อง
อืม
บางคนเอาหมาแมวมาทิ้งไว้
อ่า
แล้วก็ไม่รับผิดชอบเช่นเขาบอกว่าหน้าที่ฉันนะเห็นแมวตกอยู่กลางถนนแล้วอุ้มแมวตัวนี้มา
อ่าอ่าอ่า
คุณเป็นหมอใช่ไหม
เคยเห็นในเฟซอยู่อ่าอ่า
คุณเป็นหมอใช่ไหมคุณรักษาสิ
อืมอืม
แต่เขาเก็บมาให้เราไง
แล้วไม่จ่ายตังค์ด้วย
ไม่จ่ายตังค์ก็ไม่มีตังค์แต่คุณเป็นคุณหมอคุณมีจรรยาบรรณไหม
เฮ้ยมันเพิ่งมีประเด็นนี้ในเฟซเลยอ่ะใช่ไหมเออ
คุณมีจรรยาบรรณไหมอ่ะคุณต้องรักษาก็คือเก็บหมาเก็บแมวมาตลอดเวลาแล้วก็เอามาให้รักษาเพราะว่าเขาเป็นคนดีไงเขาเป็นคนดี
เออเออ อ่าอ่า
แต่คุณเป็นคนดีไหมเพราะคนดีของฉันคือเก็บหมาแมวมาแล้วที่พิการที่โดนรถชน แต่คุณเป็นคนดีไหมเพราะคุณเรียนจบวิชาชีพนี้มาคุณควรจะต้องดูแลหมาแมวตัวนี้คือผมว่าเนี่ยเป็น topic ที่อยากให้ความรู้ทุกคนจริงๆว่าว่านี่คือเรื่องข้อเสียนะผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าหนักใจแล้วเป็นเรื่องที่น้ำท่วมปากอ่ะสัตวแพทย์จะปฏิเสธก็ก็ผิดเพราะว่าตัวเองเป็น
อ่า
เป็นคนมีความรู้ว่ารักษาได้ไหมอ่ะเออจะรักษาแล้วเก็บตังค์ก็เป็นคนไม่ดีคือมันไม่มีจุดคือทำดีเสมอตัว
ใช่ใช่
อ่า
มันไม่มีทางเลือกอ่ะเออแล้วมันไม่มี
โอ
choice แล้วมัน้ยากตรงที่มันไม่มี choice ไปให้ไปให้เขาไปโรงพยาบาลรัฐด้วยไงคือคนยังมีใช่ไหมครับหมาแมวไม่มีนะหมาแมวคุณเลือกได้ว่าจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีแค่นั้นคือคนที่เก็บเขาโดนเลือกเหมือนกันนะครับอันนี้
อ่า
อืม
น่ากลัวมากเพราะคนที่เก็บถ้าไม่เอามาก็ดูเป็นคนเลวก็จะอยู่ในปมตัวเองละถ้าเอามาไม่มีตังค์ก็กลายเป็นคนไม่ดี
อืม อืมอืม
คือมันกลายเป็นบ่วงบาศที่แบบไม่รู้จบอะมันเป็นจุด infinity เลยอะเพราะว่าเราไม่มีโรงพยาบาลรัฐหรือเราไม่มีสวัสดิการอย่างเช่นประกันหรือเราไม่มี ไอ ดี card ที่บอกว่าคนเลี้ยงหมาแมวห้ามมีหมาจรจัดนะเหมือนประเทศยุโรปอย่างเงี้ยไม่มีหมาแมวจรจัดเลยไม่มีการเอารถขับรถมาชนหมาตัวอื่นและไม่มีใครรับผิดชอบต้องให้คนที่ขับไปผ่านมาแล้วรักสัตว์ตัวนั้นแล้วก็มาส่ง
อืม
เราก็จะไม่มีภาพนี้แต่อันนี้มันต้องปรับโครงสร้างเยอะแยะไปหมดแต่ว่าอันนี้เป็นข้อเสีย
อืม เป็นกำลังใจให้หมอม่อนนะจริงๆอ่ะหมอคนน่ะน่าจะเป็นสิ่งที่อันนี้เป็นขาขึ้นใช่ไหม
ใช่
อืม
หมอคนน่าจะเป็นขาลงในแง่ของการที่คนอื่นมองเข้ามาจากข้างนอก
อ๋อ
อืมอืม
ก็ ก็เข้าใจนะในทั้งในแง่ประเด็นแบบจรรยาบรรณน่ะคือพอมันเป็นวิชาชีพแบบเนี้ยพูดแล้วทัวร์ลงแน่เลยว่ะแต่หมายถึงว่าพอ
อ่า
ต้องพูดครับถ้าอย่างนั้นต้องพูด
พอมันมีคำว่า
อยากได้รถทัวร์
พอมันมีคำว่าจรรยาบรรณปุ๊บอะ ทุกคนจะเอาเปรียบ โดยใช้คำว่าจรรยาบรรณหมดเลยจนบางทีเราไม่รู้ว่าคำว่าจรรยาบรรณกับการหาเลี้ยงชีพเนี่ยมันก็ต้องมีไปด้วยกัน
อืม
เอออย่างหมอคนเนี่ยจะโดนหนักเลยก็คือว่าเราจะพูดเรื่องรายได้แทบไม่ได้เลยยังยังคิดอยู่เลยว่าพูดคลิปเนี้ยจะจะโดนหรือเปล่าแต่แต่เราแต่เราเป็นคนที่มองแบบแบบแบบเป็นคนที่ใช้ชีวิตตามปกติไงเออก็เมื่อก่อนมันจะมีจุดที่ว่าถ้าหมอคนพูดเรื่องเงินไม่ได้เลยเคยเห็นไหมหมายถึงว่าหรือไปในบางสังคมมันยังมีอย่างนั้นอยู่
อืม
ถ้าพูดเรื่องเงินปุ๊บอ้าวคุณไม่ได้มีจรรยาบรรณเหรอหรือว่าคุณไม่มีจริยธรรมเหรออะไรแบบเนี้ยก็คือทั้งที่จริงๆอะค่าใช้จ่ายเราค่าใช้จ่ายครอบครัวเราก็ไม่มีใครมา support นะจริงไหมเออเราเราคิดแบบนี้
อืม
แล้วก็คนคนก็จะให้ให้เกียรติน้อยลงเรื่อยๆนะเราความรู้สึกเราในปัจจุบันนะอาจจะเป็นเพราะว่าหมอเราทำตัวเองหลายอย่างด้วยหรือว่าเราเอาธุรกิจเข้ามา
อืม
involve หลายอย่างด้วย
จริงๆถ้า
อืม
ถ้าจะ
ขออีกแป๊บนึงได้ไหม
ได้
แต่ว่าอยากจะให้กำลังใจนะไม่ว่าจะเป็นหมอคนหมอฟันหมอหมาแต่เรารู้สึกว่าความคิดเรานะ
อืม อืม
คือคือศักดิ์ศรีอะมันไม่ได้อยู่ที่เขาให้เราหรอกแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราแหละเราเราอะมองว่าหมอสัตว์อะต่อให้คนแม่งจะไม่เห็นค่าอะไรนะแต่งานมันมันมี value นะความคิดผมนะอยากจะให้กำลังใจจริงๆจริง
standing วะ standing ovation
ไม่ผมว่าอันนี้ดีมากแล้วขอบคุณขอบคุณหมอธนานะผมว่าจริงๆสำคัญมากผมว่าไม่ได้แค่ทุกวิชาชีพเรานะหมายถึงว่าทุกงานด้วยซ้ำอะ
ใช่
สำคัญที่สุดคือเราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะให้อะไรเราหรือว่าให้เกียรติเราไหมเราต้องให้เกียรติตัวเองแล้วก็ เคารพตัวเองก่อนผมว่านี่ดีมาก
เป็น ที่สุดยอดจริงๆ
ดีมากอีกเรื่องหนึ่งที่เรานึกออกแล้วเป็นข้อเสียเป็นข้อเสียที่ใหญ่มากๆคือ น่าจะเป็นเรื่องข้อกฎหมาย ผมว่าหมอคนเริ่มเจอเยอะแล้วเรื่องฟ้องร้องหมอคนเจออยู่ตลอดเวลาเรื่องฟ้องร้องผิดถูกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คือเรามีมาตรฐานเยอะขึ้นแล้วกันแล้วก็มีการเรียกร้องผลประโยชน์ของตัวเองเยอะขึ้น protect ผลประโยชน์ตัวเองเยอะขึ้นนะแน่นอนมีการผิดพลาดอยู่แล้วมันต้องมีการผิดพลาดได้เป็น human error ใช่ไหมครับหมอสัตว์ยากมากนะครับผมเรียนหนังสือว่าหมอสัตว์เนี่ยเรากำลังรักษาสิ่งมีชีวิตที่พูดไม่ได้ แล้วก็เราก็ตอบเรากำลังพูดถึงสมมติเวลาเราจะรักษาผิดถูกเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยเราต้องไล่เรียงอะไรบ้างหนึ่ง โอ พี ดี card สองก็คือประวัติการรักษาประวัติของการป่วย ประวัติการป่วยของคนเนี่ยยังพอซักประวัติได้เนาะของสัตว์เราจะซักยังไงนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย benchmark ที่จะตอบได้ว่าเรารักษาผิดถูกหรือการโดนฟ้องร้องในวงการสัตวแพทย์ตอนนี้ผมว่าเหนื่อยพอสมควรนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้สัตวแพทย์เริ่มเริ่มท้อเหมือนกัน เพราะว่าทำดีอะรักษา มาทำดีเสมอตัว ยกตัวอย่างเช่น เราพาหมามาตัวหนึ่งบอกหูแข็งแรงมากเลยไม่เป็นไรเลย พอมาอยู่ที่โรงพยาบาลแป๊บเดียวเสียชีวิต
อืม
คุณหมอก็ blank เหมือนกันนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีมันเป็นโรคที่เขาเรียกว่าสะสมมาอย่างยาวนานแล้วแล้วก็ไม่เคยถูกวินิจฉัยมาก่อน
ใช่
แล้วมาเป็นหนักมาก แล้ววันนั้นดันมาเจอปัญหาที่มันเป็นปัญหารุนแรง แล้วก็เกินความสามารถที่คุณหมอจะแก้ปัญหาได้เพราะว่าแค่ไล่เรียงเหตุการณ์อะกว่าจะไปหาเจอก็ใช้เวลาแล้วเหมือนคนเลย แต่คนอาจจะมีประวัติที่เยอะกว่าเพราะว่ายังพอพูดคุยได้เจ็บป่วยมานานหรือยังแต่หมาบางตัวคือโหเป็นมา แปด ปีแล้วเจ้าของไม่ได้สังเกตมาสังเกตปีที่เก้าเนี่ยตอนมาเจอผมเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ได้กลายเป็นข้อโต้แย้งอันหนึ่งแล้วก็เป็นความเสี่ยงอันหนึ่งที่ผมว่าอยากให้กำลังใจสัตวแพทย์ทุกคนที่ที่วันนี้เรากำลังทำงานที่ที่ยากนะแต่ว่าผมว่ามีศักดิ์ศรีมาก เพราะว่างานนี้ยากมาก แล้วก็จำเป็นมากๆเพราะว่าวันนี้ วันนี้เขาเรียกว่าสัตว์โดนเปลี่ยนไปแล้วอะเราไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงธรรมดาผมว่าวันนี้เราเลิกพูดว่าหมาแมว ที่มันเป็นสัตว์ที่แบบโห ด้อยโดนด้อยค่าวันนี้ทุกคนผมว่าคนหลายๆคนเนี่ยมองสัตว์เลี้ยงเป็นมากกว่าลูกอีก
อืม
แล้วหลายๆคนน่าจะเริ่มมีคนรอบตัวที่เลี้ยงสัตว์อ่ะพ่อแม่บางคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยรักหมาแมวมากกว่าลูกตัวเองนะรู้สึกไหมเริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆลูกกินข้าวไหมไม่รู้อ่ะแต่หมาเนี่ยต้องกินข้าวก่อนตรงเวลานะครับก็น่าจะบอกว่าจริงๆแล้ววิชาชีพสัตวแพทย์สำหรับผมเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อืม
ก็ตกตะกอนเนาะมาตลอด สิบ ปีเนาะที่เรียนจบมาผมเชื่อว่าเราก็ได้เห็นทุกๆวงการแล้วก็ได้เห็นภาพรวมของธุรกิจเนาะ
อืม
ผมว่าวันนี้ สัตวแพทย์เป็นอาชีพที่ที่มีเกียรตินะครับแล้วก็มีอนาคตนะครับแล้วก็อยู่ในเทรนด์ด้วยนะครับเพราะว่าเทรนด์ของสัตว์เลี้ยงก็เป็นเทรนด์ขาขึ้นเนาะประเทศไทยพอหลังจากโควิดเนี่ยแน่นอนก็ยังเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าเป็นประเทศที่มี tourist แล้วก็มีมีประเทศที่
เออ
ที่เป็นแหล่งผลิตโปรตีนสำคัญแล้วกันแล้วก็ในขางานที่เป็นขาเกี่ยวกับปศุสัตว์ขางานที่เป็นขาเกี่ยวกับเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมว่าเป็นขาที่ยังโตหมดนะครับทั้งสองฝ่ายแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่โตมากๆแล้วก็เป็นเป็นธุรกิจที่ยังโตต่อเนื่องเป็นอันดับต้นๆละกันของทุกๆ business นะครับเพราะฉะนั้นผมยังมองว่าสัตวแพทย์เป็นเทรนด์แล้วก็น่าจะพอเป็นเทรนด์เนี่ยรายได้ก็จะเยอะขึ้นรายได้ของของธุรกิจในในวิชาชีพนี้ก็จะเยอะขึ้นเนาะที่มาจ่ายเป็นเงินเดือนก็จะสูงขึ้นด้วยผมยังเชื่อว่าตอนนี้เป็นช่วงขาขึ้นของวิชาชีพนี้แล้วก็ถ้าเทียบตำแหน่งงานและกันในวงการเนี่ยผมว่ายังขาดแคลนอยู่เยอะมากๆเพราะว่าธุรกิจค่อนข้างเติบโตเยอะเป็นพิเศษนะครับมากกว่า
อืม อืม
industry อื่นๆนะครับแล้วก็ถ้าเทียบเทียบขารายได้เนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้ฐานที่เป็นฐานล่างเนี่ยหลังจากจบใหม่เนี่ยค่อยๆปรับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ work-life balance ก็อาจจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมถึงความหลากหลายในการเลือกผมว่าสัตวแพทย์อาจจะอันนี้ขอขิงวิชาชีพอื่นๆที่เป็นทางการแพทย์นะผมว่าเหมาะกับคนที่อาจจะยังเรียนอยากเรียนสายการแพทย์แต่ยังไม่รู้ตัวเองแน่ชัดผมว่ามีเวลาเลือกเยอะต่อให้เรียนระหว่างเรียนหกปีก็ยังเลือกได้เรียนจบมาแล้วก็ยังเลือกได้เพราะวิชาชีพกว้างมากบางวันอยากจะไปเป็นเซลล์อยากไปเป็นคุณหมอรักษาน้องหมาน้องแมวอยากเป็นคุณหมออยากไปอยากไปเป็นคุณหมอประจำฟาร์มอยากไปเป็นอยู่บริษัทยาไปเป็นทำงานบริหารผมว่ามัน
อืม
shift สายงานได้ตลอดเวลาเลยแล้วก็ทุกคนก็มองว่าเป็นสัตวแพทย์ไม่ได้มองว่าเป็นเป็นคุณหมอที่รักษาโรงพยาบาลแล้วจะไปเป็นสายธุรกิจไม่ได้คือผมเห็นเพื่อนๆผมเนี่ยข้ามสายไปข้ามสายมาได้ตลอดทางแล้วก็ทุกครั้งที่ข้ามก็ก็ได้รับเงินเดือนที่สูงขึ้นเรื่อยๆด้วยเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นสายงานที่ผมว่ากว้างมากๆแล้วก็ใหญ่มากๆแล้วก็ทำงานได้หลากหลายมากๆก็เลยอยากขอเชิญชวนนะครับผมเชื่อว่าการเลือกสัตวแพทย์ไม่ใช่การเลือกที่ผิดแล้วก็เชื่อว่าตอนนี้เป็นเทรนด์ที่ดีในการในการเป็นหนึ่งใน choice แล้วกันที่ดีแล้วก็ใครอยากใครอยากเป็นใครอยากเป็นหมอหมาถ้าเริ่มเรียนในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็น uptrend เพราะวันนี้เราเริ่มเจอว่า pet parent จะโตขึ้นกว่านี้อีกแล้วก็สัตว์เลี้ยงตอนนี้คนไม่ได้เลี้ยงหลักหมื่นนะครับที่มาหาผมเนี่ยหลายๆแสนนะ
อืม
คือคนเริ่มลงทุนกับการเลี้ยงสัตว์เยอะขึ้นแล้วก็กำลังซื้อกำลังจ่ายในการมารักษาที่โรงพยาบาลก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็น่าจะได้มีความสุขเนาะกับสัตว์เลี้ยงที่สมมติเป็นคนรักหมารักแมวอย่างผมเลี้ยงแมวเนี่ยคุณก็จะ enjoy มากๆเวลาทำงานทุกๆวันอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดขายที่อยากเชิญชวนน้องๆเข้ามา
อืม
ทำงานเป็นสัตวแพทย์กันนะครับ
ดีครับ
น่าสนใจ